ดวงดาวที่ใฝ่ฝัน ภารกิจอันทรงเกียรติ และความสิ้นหวัง เตรียมพบกับการสำรวจดูน่าของเหล่าเคอร์บัล
ชาว Kerbal ได้ส่งนักสำรวจสามคน เพื่อไปทำภารกิจสำรวจดาวดูนา เราจะเชิญทุกคนไปพบกับยานที่จะพานักสำรวจเหล่านี้ไปสู่ภารกิจ มีชื่อว่า ToTheDuna Craft
เราได้ทำการสร้างยานอวกาศ โดยยานที่เราสร้างจะปล่อยออกไปแค่รอบเดียว เพื่อประหยัดเวลาและทรัพยากรในการขนส่ง ภายในยานอวกาศที่เราออกแบบมีสิ่งสำคัญ สาม อย่าง นั่นก็คือ ดาวเทียม เพื่อช่วยในการสื่อสาร ฐานวิจัยสำหรับอยู่อาศัย และโรเวอร์เพื่อสำรวจทรัพยากร จากนั้นเราได้ติดพาราชูทกับตัวฐานวิจัยและตัวโรเวอร์ เพื่อช่วยให้ลงจอดได้ง่ายและปลอดภัยมากขึ้น เนื่องจากดูน่าเป็นดาวที่มีชั้นบรรยากาศ เราได้ทำการส่งยานอวกาศไปยัง Low Kerbin Orbit
ณ ตอนนี้นะครับ เราจะใช้ความรู้เรื่อง Transfer Point เพื่อทำ Hohmann Transfer เพื่อวางแผนการเปลี่ยนวงโคจรนะครับ โดยอาศัยกฎข้อที่สามของเคปเลอร์ นั่นคือคาบกำลังสองของดวงอาทิตย์ จะแปรผันตรงกับกำลังสามระยะห่างจากดวงอาทิตย์ นอกจากนี้เราจะต้องคำนึงจุด Apoapsis และ Periapsis สำหรับการคำนวณอีกด้วยนะครับ ซึ่งจากการคำนวณเราจะได้ว่า เราจะต้องทำการปรับ Transfer Point เมื่อ Kerbal ทำ Phase Angle ประมาณ สี่สิบสี่จุดสาม องศากับดูน่านั่นเองครับ
เมื่อมุมเฟสของระหว่างดาว Kerbin และดูน่าได้ สี่สิบสี่จุดสาม แล้ว เราจะทำการสร้างโหนด Maneuver และปรับให้ intersect กับจุดเจอดูน่าและยานของเราครับ ต่อมาเมื่อ intersect แล้วเราจะเปิดไอพ่นโดยจุดที่เหมาะสมในการปล่อยจะวัดจากระยะเวลาที่ห่างจากโหนด ต้องมีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของ burning time ครับ และเวลา burning time ควรน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อให้มีเชื้อเพลิงใช้ต่อในการโคจรดาวดูน่า เร่งเวลาจนยานอวกาศเข้าใกล้ Encounter กับดาวดูน่า เมื่อเข้าใกล้แล้วเราจะสร้างโหนดใหม่ในการโคจรกับดาวดูน่า เมื่อเราได้โคจรดาวดูน่าแล้ว เราจะปรับวงโคจรให้เข้าสู่ขั้วโลกใต้เพื่อลงจอดดาวดูน่า
ก่อนที่เราจะลงจอดบนดาวดูน่า เราจะปรับวงโคจรให้จุด Apoapsis อยู่นอกวงโคจรของดาวไอค์ หรือก็คือดวงจันทร์ของดูน่านั่นเอง และทำการปล่อยดาวเทียมทั้งสองดวงไปทำมุมตั้งฉากทั้งแนวตั้งและแนวนอน เพื่อทำให้ระบบสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้น เมื่อปล่อยดาวเทียมทั้งสองดวงเสร็จแล้ว เราจะปล่อยดาวเทียมอีกตัวที่ Low Duna Orbit และทำการลงจอดบริเวณขั้วโลกใต้ของดูนา
และสุดท้ายนี้คือการลงจอดศูนย์วิจัยอย่างสวยงาม
ตอนนี้ศูนย์วิจัยและโรเวอร์ได้ลงจอดบนดาวดูนาเรียบร้อยแล้ว เหล่า Kerbin จึงได้เริ่มดำเนินการทำภารกิจสำรวจดาว
เมื่อเวลาผ่านไปทรัพยากรและพลังงานก็เริ่มหมดลง เหล่า Kerbin เริ่มหมดแรงและสิ้นหวังจากการทำภารกิจ
ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย
กำลังสิ้นหวังอยู่หรือเปล่า เลือกสิ สีแดงคือตาย
เอ้าแล้วสีฟ้าล่ะคืออะไร
<laughs> เจ้าก็ลองดูเองสิ
ไบโอมโพลของดูนามีมหาสมุทรขนาดใหญ่ และด้วยความที่อุณหภูมิเฉลี่ยของดูนาอยู่ที่ประมาณ ลบแปดสิบห้า องศา จึงทำให้มหาสมุทรนั้นกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมด น้ำแข็งเหล่านั้นสามารถนำมาบดและใช้เลเซอร์เพื่อกระตุ้นการกินอุณหภูมิของน้ำแข็งให้ได้เป็นน้ำ โดยเอาพลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์มาใช้งาน จากนั้นจะนำน้ำที่ได้มาผ่านกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสเพื่อแยกน้ำออกเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจน ไฮโดรเจนที่ได้จากกระบวนการอิเล็กโทรไลซิสสามารถนำมาใช้เป็นพลังงานไฮโดรเจนได้ และออกซิเจนก็นำมาเป็นอากาศสำรองให้ชาว Kerbin หายใจได้เช่นกัน หลังจาก Kerbin ได้รับความรู้ จึงรีบไปบอกเพื่อนเกี่ยวกับวิธีหาพลังงานเพิ่มบนดาวดูนาเพื่อเป็นทางเลือกมาใช้เป็นพลังงานทดแทน และนี่ก็เป็นอีกก้าวสำคัญของเคอร์บินสยชาติ ที่ได้ค้นพบความรู้เกี่ยวกับการหาพลังงานทดแทน เพื่อเป็นไอเดียทางเลือกในการค้นหาทรัพยากรบนดาวอังคาร